มาทดสอบกันครับพี่น้องจ๋าชุดช่าง <laughs> บ้านไม้ครับไม่ใช่ผมประมาทนะแต่ว่าอันก็เนี่ยครับพี่น้องจ๋า save ไปแล้วอ่ะอันนี้มาทดสอบเสร็จแล้วครับพี่น้องจ๋าอ่ะยกคัทเอาท์เช็คไฟป้าบอ่านี่ line neutral โอเค อ่าเข้าตู้เรียบร้อยไฟมายังอ้าวลายอยู่นี่กลับไหม อ้าวลายไม่มา อ้าวอยู่ไหนวะ นี่ อ๋อนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ต้องเปิดนี่ก่อน ต้องเปิดนี่ก่อนอ่ะ safety อ่ะ safety มาหรือยัง ลายมาแล้วโอเคอ่ะเปิดนี่ชั้นบนเปิดแน่ไฟติดแล้วครับพี่น้องจ๋าอันนี้แอร์ครับพี่น้องจ๋าอ๋อเรียบร้อยนี่พี่น้องจ๋า อ๋อ แล้วเดี๋ยวต้องมาแก้สายไฟนี้ใหม่ผมเดินชั่วคราวครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวต้องแก้ทั้งหมดเลยอันตรายครับบ้านไม้ตัวเนาะหัน มีเหตุการณ์ก็ตั้งในปุ่นก็เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันก็ขอแสดงความไว้อาลัยตัวนะครับ นะนี่เราก็ไม่ปลดเราก็ต้องกลับมาดูบ้านตัวเก่าครับ save นะพี่น้องจ๋าเพราะว่าตั้งลุ่มน้ำมันนี่ ถึงบนนี้ก่อนนะเนี่ยนี่นี่ปีห้าสี่อันนู้นปีอะไรเนี่ยปีเนี้ยวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องจ๋านี่นี่นี่ระดับน้ำอยู่นี่นี่นี่ล่าสุดผมเลยก็ต้องตัดสายไฟเดินใหม่หมดแล้วครับพี่น้องจ๋าจากข้างบนไว้ข้างล่างก็เลยต้องต่อใหม่หมดทั้งหมดนะครับพี่น้องจ๋าน้ำท่วมนี่ตามนั้น นู่น นี่ แต่ไม่ให้มีไฟเยอะครับก็มีไฟนิดเดียวพอเพราะว่ามันอันตราย ตามนั้นชุดช่าง <laughs>